ผู้ครอบครองสายเลือดเทพปีศาจตอนที่ 64 แอดเพิ่งจะทำรวมตอน 11 ชั่วโมงไป ใครยังไม่ดูสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอรับ ภายในสุสาน เจ้าสงครามพิชิตฟ้า หมัดเทวะอมตะ พวกมันเป็นเพียงแค่สัตว์อสูรระดับสองแต่ฉันยังสามารถเอาชนะพวกมันในหมัดเดียวไม่ได้ ดูท่าแล้วต่อให้เป็นอาชีพระดับเทพ ถ้าไม่ได้ฝึกฝนและอัพเลเวล พลังที่แสดงออกมาก็ได้ไม่เต็มที่จริงๆ เหิม พวกมันสามตัวบุกเข้ามาพร้อมกัน ไม่รู้ว่าความเร็วของร่างกายของฉันในตอนนี้จะหลบพ้นหรือเปล่า นายท่าน ระวังด้วย เอ๊ะ เสี่ยวจิ้ว นี่ใครให้เธอออกมา สัตว์อสูรหนีไปหมดแล้วเห็นไหม ไปอยู่ในรังแมลงก่อน รอให้ฉันฆ่าพวกมันตายก่อนแล้วค่อยออกมากิน แต่ว่านายท่านทำแบบนี้ มันอันตรายมากเลยนะ เสี่ยวจิวเอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงฉันไปหรอก นอกจากพวกเธอแล้ว ฉันยังมีพลังเติบโตของสรรพสิ่ง มีพลังสายฟ้า แถมยังมีดาบเปิดสายฟ้าอยู่อีกด้วย พวกมันทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะ ฉันก็แค่อยากจะฝึกฝนพลังร่างกายตัวเองเท่านั้น เอาล่ะ ถึงเวลาฝึกต่อแล้ว หมัดเทวะอมตะ ในเมื่อตอนนี้ฉันยังเอาชนะพวกแกด้วยหมัดเดียวไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันต้องซัดไปหลายหมัดก็ได้ หมัดสุดท้าย น็อกเอาท์ เจ้าสงครามพิชิตฟ้า ค่าประสบการณ์บวก 18,800 หลังจากนั้นครึ่งเดือนต่อมา 916 937 998 999 ในที่สุดค่าประสบการณ์ขั้นหนึ่งก็เต็มแล้ว ได้เวลาทำภารกิจเปลี่ยนอาชีพแล้วสิ เจ้าสงครามพิชิตฟ้า ภารกิจเปลี่ยนอาชีพขั้น2ภายใน3ชั่วโมง สังหารสัตว์อสูรระดับ3ต่อเนื่อง10ตัว สู้จนหิวแล้ว ขอกินปิ้งย่างให้อิ่มแล้วหลับก่อน หลังจากนั้นค่อยว่ากัน เสี่ยวจิ้ว สัตว์อสูรต่ำกว่าระดับ3ในสุสานนี่ เธอสามารถพาลูกๆกินได้หมดเลยนะ ได้เลยค่ะ เอาล่ะพวกลูกๆทั้งหลาย ถึงเวลาออกมากินอาหารกันแล้ว เจ้าสงครามพิชิตฟ้า ภารกิจเปลี่ยนอาชีพขั้น2สำเร็จ หลังจากนั้น2เดือนต่อมา ในที่สุดก็ได้เจอกับสัตว์อสูรระดับ6แล้ว มาซีมาซีเข้ามาได้เลย เฮ้อไอสัตว์อสูรนี่ปล่อยพิษแรงใช้ได้เลยนี่หว่า พิษนี่อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ ต่อให้ฉันไม่กลัวพิษของแก แต่ถ้าโดนต่อยไปสักทีคงจะหนักเอาการเหมือนกัน ดูท่าแล้วการจะสู้กับแกคงต้องโจมตีทางด้านข้างสินะ เอาไปกิน มัดเทวะอมตะ เอ๊ะ พิษนี่รุนแรงมาก ดูเหมือนว่าแกจะปล่อยท่าไม้ตายของแกออกมาแล้วสินะ ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันเองก็ไม่ออมมือแล้วเหมือนกัน มาลองท่าไม้ตายของฉันดูหน่อย แปลงร่าง เทพสงคราม หมัดเจ้าสงครามพิชิตฟ้า อะไรกันเนี่ย อ่อนปวกเปียกกว่าที่คิดซะอีก โถเอ้ย โดนไปหมัดเดียวคิดจะหนีแล้วงั้นเหรอ ช้าไปแล้วล่ะ เรียบร้อย ค่าประสบการณ์บวก 186,000 แต้ม ระดับเลเวล 61 อัพเป็นเลเวล 69 ยินดีด้วยที่ทำภารกิจเจ้าสงครามพิชิตฟ้าขั้น 3 ได้สำเร็จ หมัดเทวะอมตะสีรุ้งเพิ่มพลังโจมตี 10% แปลงร่างเทพสงครามสีรุ้งเพิ่มระยะเวลาต่อสู้เป็น 10 วินาที พลังของหมัดเทวะอมตะในสภาพแปลงร่างเทพสงครามจะมากกว่าปกติ 10 เท่า รูปแบบทัพจักรพรรดิสีรุ้งเพิ่มพลังการต่อสู้ 10% การเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอยู่กับพลังโจมตีพื้นฐานของทหาร เปลี่ยนเป็นขั้นที่ 3 แล้ว แต่ว่ามันเพิ่มมาแค่นี้เองงั้นเหรอ หรือว่าที่มีอยู่มันก็ดีที่สุดในบรรดาอาชีพประเภทเดียวกันแล้ว ดูเหมือนว่าในสุสานยังมีระดับสูงอยู่อีกเยอะ น่าเสียดายที่การแข่งขันเทียนหยุนใกล้จะเริ่ม เอาเลยเสี่ยวจิ้ว พาลูกแมลงไปกินข้าวได้แล้ว ไม่ต้องสนใจดับขั้น กินได้ตามสบาย สุสานนี่มันจะกลายเป็นบ้านใหม่ของลูกหลานของพวกเธอ ได้เลยค่ะ เอาเลย ลุย กินให้เรียบ หลังจากนั้นที่คลังใต้ดินเจียงหนาน เฮ้อดูเหมือนว่าต้องรีบหาเสื้อผ้าใส่ก่อน เฮ้อไอเด็กบ้านี่ ดูสภาพเสื้อผ้าขาดวิ่นของแกซะสิ ตอนไปสุสานคงลำบากแย่เลยสินะ ก็พอไหวอยู่ครับ ฉันจะไปบอกอาจารย์ได้ยังไง ว่าฉันต่อสู้กับสัตว์อสูรได้อย่างสบายๆ ทั้งหมดที่เป็นแบบนี้ เป็นเพราะฉันระเบิดเสื้อผ้าตัวเองทั้งนั้น เสี่ยวเฉิน เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูให้ดูนะ ถ้าหากว่านายเห็นจำนวนของซากสัตว์อสูรแล้ว อย่าตกใจซะละ มันเยอะมากเลยเหรอครับ ถึงแม้ว่าฉันจะไม่ได้เข้ามาดูสักระยะหนึ่งแล้ว แต่เมื่อฉันดูรายการซากสัตว์อสูร ฉันสงสัยว่านะ สัตว์อสูรในสถานที่ลับต่างๆของต้าเซีย คงถูกล่าไปเกือบหมดแล้วล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ว่างเปล่า เอ้าเฮ้ย นี่มัน อาจารย์ครับ ท่านไม่ได้บอกว่ามีซากสัตว์อสูรอยู่เยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่เหรอ ไม่มีสักตัว ต่อให้กินได้ไวมากแค่ไหน มันก็ไม่น่าจะเป็นแบบนี้นี่นา ดูเหมือนว่าพวกมันจะกินจุขึ้นอีกแล้ว <laughs> ไอ้พวกตะกร้า มากลับมาได้แล้ว นายท่าน ครั้งนี้ลูกๆกินกันอิ่มแปร่เลย ใช่ ดูจากสถานการณ์แล้ว บางตัวสามารถขยายพันธุ์ต่อเนื่องได้ถึง 2-3 ครั้ง ส่วนพวกที่อยู่ฝั่งสุสานก็น่าจะมีอีกระลอกที่สามารถขยายพันธุ์ได้ เสี่ยวเฉิน พวกมันกินจุขนาดนี้ ครั้งนี้พวกแมลงพิษเก้าปีกมันจะเพิ่มถึง100 ล้านตัวได้ไหม น่าจะได้อยู่นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เยี่ยมเลยแมลงพิษเก้าปีก100 ล้านตัว สามารถสร้างห้วงมิติขนาดเล็กได้ ต่อให้เป็นเทียนหยุนก็ยังพอจะสู้ไหว อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่แค่100 ล้านตัวหรอกนะ คาดว่าถ้าบวกกับพลังผันแปรไร้สิ้นสุด ครั้งนี้น่าจะเพิ่มไปเกือบ100 เท่าได้ แต่ว่าการขยายพันธุ์ในครั้งนี้ผมต้องกลับไปที่สุสานอีกครั้ง อาจารย์ครับ รบกวนอาจารย์ช่วยจัดการให้หน่อยนะครับ ให้สุสานเป็นเขตต้องห้าม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ห้ามผู้ใดเข้าเด็ดขาด ได้เลย เรื่องเล็กน้อย ออกมาให้หมด เริ่มขยายพันธุ์ ผันแปรไร้สิ้นสุด
การขยายพันธุ์แมลงพิษ9ปีกำลังดำเนินการ นับถอยหลัง 10 นาที นับถอยหลัง 7 นาที นับถอยหลัง 3 นาที นับถอยหลัง
ภัยพิบัติ ภัยพิบัติ ภัยพิบัติล้างโลก กลืนกิน จงกลืนกิน จงกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง อึก ความรู้สึกนี่มันอะไรกัน รู้สึกเหมือนว่ากำลังถูกความคิดและพลังงานบางอย่างเข้าแทรก หรือว่าแมลงพิษเก้าปีกกำลังหลุดจากการควบคุมของฉัน ท่านพี่ นี่คือความปรารถนาล้างโลกของแมลงพิษเก้าปีก ถ้าท่านยังฝืนอยู่แบบนี้ ท่านจะถูกกลืนกิน และกลายเป็นส่วนหนึ่งของมัน ต้องให้เสี่ยวจิวจัดการด้วยตัวเองค่ะ เสี่ยวจิว ออกมา รีบจัดการเร็วเข้า รวบรวมห้วงมิติ โอ้ นี่สินะ พลังแห่งห้วงมิติ น่าสะพรึงกลัวจริงๆ แม้แต่ตอนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าระดับ9ฉันก็ยังไม่รู้สึกถึงแรงกดดันแบบนี้
แมลงพิษ9ปีขยายพันธุ์เสร็จสิ้นจำนวนทั้งหมด 80,000 ล้านตัว
ให้10,000 ล้านตัวกับแมลง ที่เหลือให้ประจำการที่สุสานกวาดล้างต่อไป หากยังไม่ได้รับคำสั่งอะไรจากฉัน ห้ามไปไหนเด็ดขาด 80,000 ล้านตัวที่มีอยู่ น่าจะพอฆ่าเยียนจุนและปราบเกาะทั้งสามได้แล้วสินะ